ผมมานั่งข้างหน้า
ใคร ทำอะไร ไปกินนม อะไรซ้ายขวาขวา
ขวา
ไม่มันหยุด ล้นมันกึกกึกกึกมันก็เป็น
อ่ะ อ้วก
อ่ะหนูอ้วกเลยครับหนูอ้วกเลยนะ
อ้วกมา อ้วกมา
เออ มารีบถึงแล้ว
หายัง
เออครับใกล้แล้วนะอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว
เนี่ยมันกระตุกเนี่ย
เราทำไงอ่ะ
มันก็กระตุนเด็กเพราะมันเนี่ยอะไร ร้อนหรือว่าไอ้ตัวเลน
รถ นู่น
เอา
ต้องเข้านี้เลยปะ
ผ้า
อืม
เอากระดาน มันอ้วนแดดหมดยัง
มีแต่ข้าว
นั่นแหละมันเกี่ยวกับ ล้นนี่แหละมันเวียนหัวล้นมัน
ชื่อห้องอะไรนะแม่ เอ้าไม่เข้าอ่ะ
อ้าว
5410นะ
เข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ไหมได้เดี๋ยว
ไม่น่าได้ เข้าไม่ได้อะ ตรงเนี้ยต้องไปตรงนู้น
บอกเขามาเช็คอิน
อ้าว นั่นไงมาแล้ว
ได้บ้านแล้ว มาเช็คอินได้ปะเออ
อ่ะ
เข้าไปเลย
ห้องอะไรนะ
5410ใช่ไหม
พี่ บ้านเลขที่5410อยู่ตรงไหนอะครับ
วิลล่า
อ๋อแล้วไปได้ไหม ต้องอ้อมเหรอ อ๋อต้องไปถามว่าพอฝั่งนู้นเหรอ
เข้าไปก่อน
เข้าตรงนี้เหรอ
โอเคเข้าแล้วไปไหนพี่ซ้ายมือเลยปะเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวขวาหนึ่งเลี้ยวซ้ายสอง ไปงี้ได้ป่ะ ดูนะหันหน้ามาก่อนสินะหันหน้ามาสิ
กล่องนึงดิ
เซเว่นก็
ฮัลโหล จับลูกจับลูกจับลูก
ส่งไม่ได้
ฮะ
ไป
เซเว่นส่งไม่ได้ต้องเดินไป
ก็เดี๋ยวผ่านหรือเปล่าล่ะผ่านก็
เอาไป โอ้โห อ่ะบ๊ายบาย อ่ะไปไปไปเออไปไปด้วยไปด้วยไป
ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าถือดิอิงต้องถือลูกอย่างนี้ใส่รองเท้าอ่ะ
มา เอามาลงมาใส่ทำมา หนึ่งสอง
อย่าไปใกล้คนรู้เปล่าเนี่ยเล่นถนนนี้แหละ ไม่ต้องเดินไปนู่นละเหนื่อย เนี่ยถนนเนี่ยเตียนๆลื่นๆ
คิวไปไหนลูก
เอากุญแจรถไปยัง
ทำไม
ยังไม่ได้เปลี่ยนแพมเพิร์สเลยนะ
เนี่ยเข้ามาอีกแล้วรถเต็มหมดแล้วกูว่า
โก้ ไปกันดีกว่าลูก
มาอีกแล้วรถ ตัวนาเก็บ รองเท้า
เออ
เขากลัวงูอ่ะต้องระวังนะเนี่ย
พอของหายนู่น เร็วอึ๊บ อะไรรถ
นี่นกพิราบ
ทำไม
น่ากลัว
เอาไป ขับรถเล่นกันไปหนึ่งสอง
รถเดี๋ยวค่อยปล่อย
งั้นก็จับเขาดิเอามันลงไป ไป เอ๊บ เอารถกันดีกว่าเอารถเราดีกว่าไหนหนูแป๊บนึงเปิดหน้าก่อน เออไม่ใช่รถใครอะเนี่ย
เปิดดิเหม็นปะ
เออ รถตู้ รถตู้
หืม
เหม็นนี่มันติดผมอ่ะ เห็นไหมโอ้คันเบลเลอร์เลยเนาะ คันใหญ่ปะคันใหญ่เลยเนาะ เออคันเบลเลอร์เลยไปดูดิ แม่เอาอะไรมา ดูดิแม่เอาอะไรมาครับ ดูดิ เออแม่เอาอะไรมาน่ะ เอารถมาด้วย
เชิญ
ไอ้กันดิลองดูดิอ่ะ ดูดิ
แม่
เอาไปอันนั้นน่ะอันนั้น จับเขานะ
จับดีๆ
อ่ะหนูจับ
ทำไมอ่ะ
เอาไม่ขับเหรอฮะหนูชอบขับไม่ใช่เหรอ
อ้าว
จับลูกครับ จับลูก
แม่ขับแม่ขับนะโอเคแม่ขับ
อ่ะแม่ขับแล้วแม่ยังขับแล้ว ไปดูดิเดี๋ยวหัก
มานั่ง
ไปเร็วไปไปเร็วขับไปนู่นดีกว่า
ไปเร็ว มาขับเร็ว
ไปเร็วขับไปตรงนู้นกัน
มาเร็วมาขับเร็วเร็ว
ไอ้จับ
ไปเร็ว
หนูมานี่เร็ว
มา
ไปเลย let's go อ่ะ อุ้ย
ปิดเสียงนะ ปิดเสียงนะเขาด่า
อ่ะเรื่องตั้ง อ้าวไม่เอา
เอาลูก
นี่หนึ่งสองตั้ม
ไปแล้ว
ไปนะ ไปแล้ว
เวรกรรม
ไม่ขับเหรอ หนูไม่ขับเหรอครับ ฮะ ไปขับกันดีกว่า ไปเร็ว ไปเร็ว
มาขับมาอ่ะหนูมาขับ เก่งเก่ง
ไปเร็ว อ่ะจั บครับจับ
หรือว่าไม่ถนัดว่าใส่รองเท้าอ่ะ
เออลองถอดรองเท้าไหม ไปไหนหนูไปไหน อันนี้เร็ว
ไม่เอา
นั่นแหละรู้เลยรถไหนแพง เออไปจับก่อนนะฮะเบนซ์
เบนซ์
เขาไปไหนแล้วดูดิ อันนี้ลูกลูก ไม่กดไม่กด อ่ะ เอ้ยป้าป้า ป้าป้าไหนป้าป้า อ่ะอ่ะอ่ะจุ๊บอ่ะอันนี้หนึ่งสองตั้มตั้ม เก่ง เก่งจังเลยไป เขาทำอะไรไปดูดิมาแล้ววิ่ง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  ไปแล้วหนีลูก เอามาแล้วหือ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดูดิ ไปเร็วไปเร็ว ดูดิ มาเร็วเร็วเร็ว อันนี้ เออดูดิ ไปดูดิดูดิ ดูดิ เฮ้ยดู
โหให้กินเอเวีย
อยู่วะ เอาไปเร็ว
เพื่อ เปลืองตังค์เล่น
อะไร
กินน้ำเปล่าน้ำแร่เอเวียนขวดตั้ง60-70
เอาเร็ว
กายน้องมาหา
เอาเร็ว เอาเร็ว
เข้าไปฉีดหน้าหรอก
ไปข้างล่างเลยปะโอ้เอาเปื้อนหมดแล้วน่ะไอ้ที่นอนน่ะ
ไม่มีชู่เลยชู่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้งานค่าหาไม่เจอ
นี่
ไปข้างล่างเลยปะหนูปะ ไปข้างล่างกันเลยเอาลุก ไปข้างล่างกันดีกว่าครับไปเร็ว ไปข้างล่างกันดีกว่าเนาะ
ไอ้ไกด์มาแล้วเอ็งน่าไม่น่าจะได้อาบน้ำ
ทำไม
มันอาบก่อน
อาบไปเลย ไปแล้วเขาไปแล้วไปดูดิไหนไม่เปิดไฟไง
ระวังหล่นนะ
เปิดไฟไงไปดูดิ
อย่าเผลอนะ
อ่ะไปลงมาข้างล่างไหม
อย่าเผลอนะหล่นบันไดนะ
เล่นล่างไหม ระวัง
หนูมานี่มาแล้ว
มานี่เร็วมา มาเร็วเอาปิดทำไมแล้วเดี๋ยว
ชอบใหญ่
เดี๋ยวดิ มาเร็ว อ้ำอ้ำอ้ำมัมมัม ไหนเร็วอ้ำอ้ำมัมมัมก่อนเร็วแน่
เนี่ยแหละโดนล่องตรงเนี้ยแหละเนี่ย
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ไปเร็ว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  ไหนดูดิโอ้โหเหมือนคนไม่เจ็บเลยเหมือนคนไม่เกิดอุบัติเหตุเลยอ่ะโอ้โห ไปกินอันนี้ก่อนไปกินข้าวเร็ว เร็วเร็วครับ
มาตัดก่อน
งั้นไปแล้วนะ ป๊าป๊าไปแล้วนะงั้นอ่ะ ฮะ ไปกินข้าวก่อนอ้ำอ้ำก่อนอ้ำเร็ว
ไหนมึงมาป้อนมันดิ
อ้ำอ้ำก่อนเร็ว
มันจะกินไหมมันไม่ยอม
เร็วอ้ำอ้ำก่อนเร็ว มาเร็วเร็ว
มาหนึ่งสองอ้ามมาเร็วมาหาป้าเร็ว มาเร็ว
น้องไม่กินเลยเลยเมื่อกี้
เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาเร็ว
ไปเร็วไปนะหู
มัมมัม มามัมมัมเร็วจะมาเล่น
มืดแล้วครับ
เร็ว คิว
ข้างนอกก็มืดแล้วครับ
มามัมมัมอะไรเยี่ยม มาเร็ว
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 มาเร็วเร็ว
เร็วอย่าดื้อ
กายเอานี่ไปติดไอ้นี่
มาเร็วเร็วไป
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เนี่ยไอ้นั่น
มาหนึ่งสองอ้าม
ไปแล้ว
เดี๋ยวกูเตะเลย
ดูดิ
มันอิ่มหรือเปล่าไอ้การ
เอาไป
มันอิ่มมันกินนมไว้
ปล่อยมันก่อน
1 2 3 4 5 6โอ้โห
ดูท้องมันซะก่อน มา
มานี่มาเร็ว
โน้โน้ช้าช้าช้า
มาปิงปองกันเร็ว
ช้าช้าช้า
แม่ไม่อยู่
เออ
ระวังนะเราระวังประตู
ไป ไปเข้าห้อง ไปเร็ว ไปเข้าห้อง
มีไหมวะ
ไปแล้ว
ไม่มีแล้ว มันก็เดินมาได้แค่ตรงนี้แหละ
ไป เออ
มาอ้าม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 า
เอาไป เอาไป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  หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเออเก่งเอา ขึ้นทำไมล่ะ
ขึ้นลงนี่แหละ
จะขึ้นหรือจะลงอะไรดี
ตรงมา
ดีดีดี หนึ่งสอง
ไม่เจ็บแผลแล้วเหรอฮะ
สาม สี่ ห้า ห้าแล้วก็หก โอ้โหเก่งจริงเขาปิดประตูไปแล้ว
ทุ่มก็ไม่ได้นอนนะเมื่อคืนเนี้ย
หายแล้ว ปิดประตูไปแล้วครับเหงื่อออกนะลูกอ่ะ
เปิดไงวะเนี่ย
จะเปิดเหรอ
เปล่าว่าจะลองเปิด
เปิดไม่ได้มันต้อง โอ้เสียงดัง เสียงดังครับ โอ้ย เสียงดังมาแล้วนะมาแล้วเขาเปิดแล้วนะเอาเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว ป่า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 
หนูระวังหล่นบันได
ป่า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  ปิดเลยเอา ป่าป่าป่ากินข้าวเนี่ยไป ไปเดี๋ยวป้าไปนี่ก่อนไปเก็บรถก่อนไปเร็ว เดี๋ยวไปเก็บรถก่อนไปหนูไปอยู่ไปเล่นกับนี่ก่อนไปเล่นกับพี่ไก่ก่อนไปเดี๋ยวไปเก็บรถก่อน อ่ะเดี๋ยวป้าไปเก็บรถก่อน เนาะ อ่ะถืออ้อม นี่อ่ะ โอ้วิ่งไปดูดิ ดูดิ รถจะล่องลงตรงนี้เห็นไหม ดูสิ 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 นี่เห็นปะ โอ้ อืม
ออกแล้วปูล้างรถเมื่อกี้แม่คงมาถึงเด็กน้อยแล้วมั้ง
เห็นไหมเขาไปเล่นทะเลนะเห็นไหม ครับคือ นะนี่ ทะเล เห็นปะ เห็นไหม ลองขยับไปเลย ครับนี่คือทะเลเห็นไหม นี่ เห็นเรือไหม นี่ รถเรือสวย นะ เรือปะ นี่เขาขับเรือ นี่เรือนะ โอ้ เรือ โอ้จมน้ำ ไป เออทะเล ทะเล อันนี้